ครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน กับ พี่ๆทุกท่านที่ เป็นนักลงทุน สรุปผลลาวทีวี วันเสาร์ที่ 12ผมให้วิ่งลูด1 กับ 9 รอง 0สรุปแล้วผลการออก ช่วง 10 โมงครึ่ง 9ออกล่าง2ตัวล่างออก 93 3ตัวบนออก 602 สรุปว่าเข้าเป้าไปทั้งบนทั้งล่างเลย แล้วเราก็จะมาลุ้นลาวสตาร์ต่อรอบ ลาวสตาร์วันเสาร์ที่ 12เวลา 15:45 ผมให้2กับ5รอง 6 ดูผลกันนะครับช่วยกันลุ้นนะครับขอให้ทุกคนนั้นเป่าตุงตุง เงินเต็มเป๋าก็แล้วกันส่วนฮานอยด้วยแล้วเราก็จะไปต่อฮานอย VIP เอ้ยฮานอยพิเศษฮานอยปกติ ของวันเสาร์ แต่เมื่อวานนี้ผม ลงคลิปไปแล้วลืมบอกว่า <coughs> บางทีเลข มันจะสลับกัน ทีแรกผมว่าจะลงเป็นคลิปรวม3นอยเลย ก็เลยแยกนอยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังถ้าเกิดมันออกรวมก็คือจะมัดรวมกันทีหลัง ครับก็ไม่มีอะไรมากก็สรุปกันให้ดูคร่าวๆแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวคือวันนี้ ผมดูซิว่าจะออกทั้งหมด กี่หวยกี่หุ้นกี่นอย <coughs> เพราะผมลงเอาไว้1 2 3 4 5 5หวยวันนี้ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ